อาหารที่ครูปอยให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ฟักทอง หรือมันเทศเนี่ย ครูปอยให้แบบดิบหรือให้แบบสุกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะกำลังกินง่วนอยู่เลย อันนี้เป็นฟักทองกับมันเทศนะคะ ที่ครูปอยต้มสุกให้แล้ว แต่ว่าเราสามารถให้แบ่งเป็นชิ้นๆอย่างนี้ หรือว่าเราจะเอามาคลุกบดผสมกับพวกข้าวโพด หรือว่าพวกถั่วหรืออาหารที่เราให้ก็ได้ค่ะ ฟักทองเนี่ยสามารถกินดิบได้ แต่ว่าถ้ากินดิบมากๆแล้วมันจะทำให้ท้องอืดนะคะ ส่วนมันเทศเนี่ยไม่สามารถกินดิบได้เลย เพราะว่ามันจะมีสารไซยาไนด์อยู่ ถึงแม้จะน้อยกว่ามันสำปะหลังก็เถอะค่ะ แต่ข้าวโพดเนี่ย ข้าวโพดสามารถกินดิบได้ แต่ว่าเราเนี่ยไม่เคยกินดิบ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าแป้งอ่ะมันยังไม่ค่อยสุกนะคะ มันกินแล้วไม่อร่อย แต่นกเนี่ยกินได้ เพราะว่าถ้าเกิดให้แบบสุกอ่ะ มันจะทำให้ข้าวโพดเนี่ยเสียง่ายกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกณฑ์การพิจารณาว่านกจะกินดิบหรือสุก ให้เราดูตัวเราเลยค่ะว่าถ้าตัวเรากินแบบไหนเนาะ ถ้าตัวเราจะต้องกินสุก เราก็ทำให้เขาแบบนั้นเลยค่ะ อย่าขี้เกียจเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนกป่วยเนี่ยมันจะไม่คุ้มกันค่ะ